กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ หายนะฮุนเซน โลกประจาน ดินแดนหลอกลวง ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ จะเรียกว่าโดนเข้าไปเต็มๆสำหรับกัมพูชาภายใต้ระบอบฮุนเซนที่ล่าสุดโดนประเทศที่เคยให้การช่วยเหลือรายใหญ่ทั้งเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาไล่บี้อย่างหนักให้จัดการกับพวกแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศแน่นอนว่านี่จะส่งผลทำให้รัฐบาลที่มีนายฮุนเซนและครอบครัวอยู่เบื้องหลังเกิดการสั่นคลอนหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องความน่าเชื่อถือและเครดิตในสายตานานาชาติเพราะเวลานี้กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของความฉ้อฉลการหลอกลวงเป็นดินแดนที่อันตรายของโลกไปแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากัมพูชาได้มีการเปิดฉากสาดอาวุธเข้าใส่ทหารไทยตามแนวชายแดนและทำให้ไทยต้องตอบโต้อย่างรุนแรงและหลังจากนั้นก็ได้เกิดความขัดแย้งสร้างความโกรธเกลียดให้กับคนไทยจนทำให้ต้องมีการปิดด่านชายแดนไทยและกัมพูชาตลอดแนวตลอดมีการอพยพแรงงานกัมพูชากลับประเทศนับแสนคนการติดต่อค้าขายตามแนวชายแดนและการท่องเที่ยวมาจนถึงวันนี้และยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเป็นปกติในเร็ววัน ความขัดแย้งที่เกิดกับประเทศไทยมีการมองกันว่าฝ่ายกัมพูชากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาไทยไม่ว่าจะเป็นด้านสินค้าอุปโภคบริโภคนักท่องเที่ยวทั้งไทยที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดและชาติอื่นที่ต้องข้ามแดนผ่านจากไทยหรือแม้แต่บ่อนกาสิโนตามแนวชายแดนกัมพูชานักพนันส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยดังนั้นเมื่อมีการปิดด่านนั่นย่อมหมายถึงต้องขาดรายได้มหาศาลทั้งรัฐบาลและธุรกิจสีเทาและสีดำที่เคยสนับสนุนครอบครัวฮุนเซนย่อมได้รับผลกระทบด้านรายได้อย่างหนักจนเริ่มมีการคาดกันว่าอีกไม่นานหากสถานการณ์ความขัดแย้งไม่ดีขึ้นอาจส่งผลกระทบไปถึงขั้นเปลี่ยนการเมืองในกัมพูชาที่ระบอบฮุนเซนผูกขาดอำนาจมากกว่า สามสิบ ปีต้องพังครืนกันเลยทีเดียวนั่นเป็นความขัดแย้งด้านชายแดนกับไทยที่กำลังขยายบานปลายไปเรื่องอื่นและที่ผ่านมาฝ่ายรัฐบาลฮุนเซนมักจะใช้วิธีฟ้องชาวโลกว่าตัวเองเป็นเหยื่อถูกฝ่ายไทยที่เป็นประเทศใหญ่กว่ารังแกรวมทั้งสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆนานาแต่ล่าสุดเมื่อเกิดกรณีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ถูกแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาลักพาตัวและถูกซ้อมฆ่าตายอย่างทารุณรวมไปถึงยังมีชาวเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวและถูกหลอกลวงมาที่กัมพูชาอีกนับร้อยคนทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่พอใจอย่างมากมีการกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาให้ความร่วมมือปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และจัดการปัญหาอย่างรวดเร็วและโปร่งใส นอกเหนือจากนี้แรงกดดันเข้าใส่รัฐบาลเกาหลีใต้เกิดจากประชาชนและสมาชิกสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลต่างเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีแก้ปัญหาโดยเร็วถึงขั้นให้ส่งกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวในกัมพูชาอีกด้วย ฝ่ายค้านเกาหลีใต้ยังเรียกร้องให้ประธานาธิบดีอีแจมายองระดมทุกช่องทางด้านการทูตในนั้นรวมถึงจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจฉุกเฉินระหว่างหน่วยงานส่งทูตพิเศษไปยังกัมพูชาและโทรศัพท์พูดคุยโดยตรงระหว่างผู้นำทั้งสองชาติเพื่อกระตุ้นความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมจากฝ่ายกัมพูชา ความเห็นของซองใกล้เคียงกับข้อเสนอของลีวอนจูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปไตยเกาหลีพรรครัฐบาลซึ่งเป็นสมาชิกสภาสูงสุดของพรรคโดยลีเชื่อว่ารัฐบาลไม่ควรตัดความเป็นไปได้ของมาตรการทางทหารหากรัฐบาลกัมพูชาล้มเหลวในการดำเนินการอย่างจริงจัง เราต้องโชว์ให้โลกเห็นว่าทุกคนที่ก่ออาชญากรรมหรือก่อการร้ายกับชาวเกาหลีจะถูกลงโทษในท้ายที่สุดถ้ากัมพูชานิ่งเฉยไม่ตอบสนองใดๆเราก็ควรพิจารณามาตรการช่วยเหลือตนเองในนั้นรวมถึงปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องพลเมืองของเราเธอเขียนบน เฟซบุ๊ก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา เธอให้คำจำกัดความเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชาว่าเสมือนเป็นมาเฟียข้ามชาติหรือกลุ่มก่อการร้ายเพราะร้องขอปฏิบัติการปราบปรามร่วมภายใต้ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายและบรรดารัฐบาลชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกับจีนและญี่ปุ่นขณะเดียวกันล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศอย่าง Fox News ซึ่งเป็นสื่อที่สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาได้รายงานว่ารัฐบาลสหรัฐและอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมแถลงปราบปรามครั้งใหญ่เครือข่ายสแกมทางไซเบอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่อลวงคนหางานด้วยโฆษณาจ้างงานแบบหลอกๆหรือหลอกให้รักบีบบังคับให้คนเหล่านั้นหลอกล่อเอาเงินหลายพันล้านดอลลาร์จากทั่วโลกผ่านการต้มตุ๋นต่างๆนานาจากนั้นก็นำไปเข้าสู่กระบวนการฟอกเงินโดยกระทรวงการคลังของสหรัฐเปิดเผยว่าพวกเขาเล็งเป้าเล่นงานบุคคล หนึ่งร้อยสี่สิบหก รายในปรินซ์กรุ๊ปกลุ่มบริษัทสัญชาติกัมพูชามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในนั้นรวมถึงนายเฉินจื้อวัย สามสิบแปด ปีทั้งนี้การรายงานข่าวดังกล่าวของ Radio Free Asia ได้ใช้ภาพประกอบที่นายเฉินถ่ายรูปคู่กับนายฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลของกัมพูชาและประธานวุฒิสภาในปัจจุบันครั้งเข้ารับบรรดาศักดิ์ออกยาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ การฉ้อโกงข้ามชาติที่เติบโตอย่างรวดเร็วก่อความเสียหายแก่พลเมืองชาวอเมริกาหลายพันล้านดอลลาร์เงินเก็บทั้งชีวิตต้องมลายหายไปในพริบตาสกอตต์ เบสเซนรัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุในถ้อยแถลงทั้งนี้จากข้อมูลพบว่าแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียวพลเมืองสหรัฐสูญเสียเงินให้พวกสแกมเมอร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เฉินถูกกล่าวหาสมคบคิดกับเครือข่ายฉ้อโกงและฟอกเงินในคำฟ้องเปิดผนึกที่ยื่นต่อศาลกลางแห่งหนึ่งในบรูคลินเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา สหรัฐยึดเหรียญบิตคอยน์มูลค่าราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ประมาณ ห้าแสน ล้านบาท ที่ว่ากันว่าใช้ในปฏิบัติการฟอกเงิน และทางกระทรวงยุติธรรมอเมริการะบุในถ้อยแถลง เรียกความเคลื่อนไหวนี้ว่ามีการดำเนินคดีเพื่อริบทรัพย์สิน ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแน่นอนว่าทั้งสองกรณีดังกล่าว ย่อมส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในทุกด้านกับรัฐบาลกัมพูชาและนายฮุนเซน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว โดยเฉพาะทางด้านภาพลักษณ์และเครดิตต่างๆในสายตาชาวโลก ที่ทางรัฐบาลกัมพูชาพยายามปิดบัง และสร้างความน่าเชื่อถือกับทั้งโลกมาก่อนหน้านี้ต้องพังครืน ที่เห็นได้ชัดก็คือถูกทางการเกาหลีใต้ตัดความช่วยเหลือทันที และทำให้นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ระงับไปเที่ยวกัมพูชาซึ่งที่ผ่านมาความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ต่อกัมพูชามีปีละนับหมื่นล้านบาท รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากเช่นกัน และเมื่อเกิดกรณีสหรัฐและสหราชอาณาจักรได้แถลงจัดการริบทรัพย์สินและอายัดทรัพย์สินของบริษัทของเศรษฐีกัมพูชาเชื้อสายจีน และมีความใกล้ชิดกับนายฮุนเซน ซึ่งเป็นการยึดเหรียญประเภทบิตคอยน์เป็นการยึดทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดอีกด้วยดังนั้นนี่คือข่าวร้ายของจริงสำหรับฮุนเซน เพราะนี่ไม่ต่างจากหายนะกำลังมาเยือน และคือการทำลายทั้งภาพลักษณ์และเศรษฐกิจของประเทศครั้งใหญ่ที่สุด และหากจะต้องมีการแก้ไขจะต้องใช้เวลานานมาก ทำให้กัมพูชากลายเป็นประเทศที่ไม่มีเครดิตในสายตาชาวโลกอีกต่อไป ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าโดนเข้าไปเต็มๆสำหรับกัมพูชาภายใต้ระบอบฮุนเซน และถือได้ว่ากรรมกำลังตามสนองระบอบฮุนเซนและอีกไม่นานต่อจากนี้เชื่อได้ว่าระบอบฮุนเซนก็กำลังจะล่มสลายไปในที่สุด ทั้งหมดคือข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังครับ